คุณไม่เคยรู้ว่าคุณมีอะไรจนกว่ามันจะหายไปนั่นคือสิ่งที่ทุกคนพูดใช่ไหม ฉันชื่อแคลร์อายุ 32 ปี และชีวิตของฉันพังทลายลง เพราะบทสนทนาโง่โง่เพียงครั้งเดียวที่สามีของฉันไม่ควรได้ยินตอนนี้ฉันนั่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งนี้ ล้อมรอบด้วยใบแจ้งหนี้ค้างชำระสงสัยว่าทุกอย่างผิดพลาดไปได้อย่างไรอย่างรวดเร็วโจเซฟกับฉันอยู่ด้วยกันมา7 ปีเขาไม่ได้เป็นผู้ชายในฝันของฉันตอนที่เราพบกันสัทีเดียว แต่เหมือนเป็นตัวเลือกที่เชื่อถือได้ตอนที่ฉันเบื่อกับการเดทพวกขี้แพ้ที่รักษางานไม่ได้เขาทำงานเป็นช่างเทคนิค HVAC ตอนที่เราเริ่มคบกันไม่หรูหรา แต่มีรายได้มั่นคง งานของฉันที่สำนักงานเรียกเก็บเงินค่ารักษาพยาบาลก็ได้เงินพอใช้ไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไร แต่ระหว่างเราสองคนเราก็สามารถซื้อทาวน์เฮาส์ที่ดีในย่านที่ไม่น่าอายเวลามีคนมาเยี่ยมได้สิ่งต่างๆ เป็นไปด้วยดีในตอนแรกโจเซฟใส่ใจมากเสมอซ่อมแซมสิ่งต่างๆ รอบบ้าน และเราก็เข้ากันได้ดีน้องสาวของฉันบรุกมักจะพูดว่าฉันโชคดีแค่ไหนที่ได้พบคนดีๆฉัน ก็ยิ้มและพยักหน้าแต่ลึกๆแล้ว ฉันรู้สึกเสมอว่าฉันทำได้ดีกว่านี้ เหมือนฉันยอมรับเร็วเกินไปในขณะที่เพื่อนสมัยมหาวิทยาลัยยังเดทกับหมอและนักธุรกิจ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อโจเซฟได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการเมื่อปีที่แล้วทันใดนั้นเขาก็มีรายได้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งควรจะเป็นเรื่องดีใช่ไหม ยกเว้นว่ากับการเลื่อนตำแหน่งมาพร้อมทัศนคติความรับผิดชอบใหม่เกี่ยวกับการเงินของเราที่ทำให้ฉันคลั่งเขาเริ่มตั้งคำถามกับทุกการซื้อในบัญชีร่วมของเราตั้งงบประมาณ และพูดไม่หยุดเกี่ยวกับการออมเงินเพื่ออนาคตของเรา แคลร์เธอต้องการรองเท้าคู่อื่นจริงๆเหรอ เขาถามขณะมองถุงช้อปปิ้งที่ฉันเอากลับบ้าน เรากำลังพยายามออมเงินเพื่อดาวน์บ้านจริงๆจำได้ไหม สิ่งที่เขาไม่เข้าใจคือฉันก็ทำงานหนักเพื่อเงินของฉันเหมือนกันแน่นอนเขาจ่ายค่าจำนองค่างวดรถ และค่าสาธารณูปโภคส่วนใหญ่ แต่ฉันจ่ายค่าอาหารและประกันรถของฉันเองถ้าฉันมีเงินเหลือนั่นก็เป็นเงินของฉันที่จะใช้ตามใจฉัน แต่โจเซฟทำเหมือนทุกดอลลาร์ควรไปเข้ากองทุนออมทรัพย์ร่วมฉัน จึงเริ่มเปิดบัญชีแยกที่เขาไม่รู้ไม่มีอะไรผิดปกติแค่ที่สำหรับโอนเงินจากเงินเดือนของฉันทีละน้อย เพื่อที่ฉันจะซื้อของโดยไม่ต้องถูกสอบสวนฉันบอกตัวเองว่า เขากำลังควบคุมแต่จริง ๆ แล้วรายได้พิเศษของเขาให้อำนาจเขามากขึ้นเหนือฉันในขณะที่เขาแค่กำลังรับผิดชอบต่ออนาคตของเรานั่นคือสถานการณ์ตอนที่วาเนสซาเริ่มทำงานที่สำนักงานเรียกเก็บเงิน และนั่นคือตอนที่ทุกอย่างเริ่มพังทลายจริง ๆ วาเนสซาเป็นทุกอย่างที่ฉันไม่ใช่เพิ่งอย่าหยกหยกไม่มีภาระ และใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดถ้าดูจากอินสตาแกรมของเธอ ต่างจากเพื่อนคนอื่น ๆ ที่ยกย่องโจเซฟอยู่เสมอวาเนสซาเป็นคนฟังจริง ๆ ตอนที่ฉันระบายเรื่องแต่งงาน ผู้ชายแบบนั้นมันธรรมดา เธอพูดระหว่าง happy hour ครั้งแรกของเรา พวกเขามีอำนาจนิดหน่อยแล้วคิดว่าควบคุมทุกอย่างได้อดีตสามีฉันก็เหมือนกัน ในที่สุดก็มีคนเข้าใจเรา จึงเริ่มกินข้าวกลางวันด้วยกันทุกวัน และบทสนทนาของเราหมุนรอบว่าการแต่งงานของฉันมันอึดอัดแค่ไหนกับแต่ละบทสนทนา เวอร์ชั่นของโจเซฟในมุมมองของฉันก็เปลี่ยนไปมากขึ้นจากผู้ชายห่วงใยและขยันกลายเป็นทรราชควบคุมที่ทำให้ชีวิตฉันทุกข์ทรมานคืนที่แล้วเขาถามว่าทำไมถึงถอนเงิน 200 ดอลลาร์จากบัญชีร่วมฉันเล่าให้วาเนซ่าฟังระหว่างดื่มมาการิต้าในวันศุกร์เหมือนฉันเป็นเด็กที่ต้องรายงานทุกการซื้อสิ่งที่ฉันละเลยไม่เล่าคือเงิน 200 ดอลลาร์นั้นโอนตรงไปยังบัญชีลับของฉันซึ่งตอนนี้มีเกือบ 3,000 ดอลลาร์โจเซฟไม่รู้อะไรเลย นั่นคือการล่วงละเมิดทางการเงิน วาเนซ่าประกาศอย่างดราม่าเขาพยายามควบคุมเธอผ่านเงิน ฉันพยักหน้าอย่างกระตือรือร้นชอบที่เธอให้ความถูกต้องกับคำบ่นของฉัน โดยไม่ตั้งคำถามในขณะเดียวกันโจเซฟยังคงพยายามเขาเสนอทริปสุดสัปดาห์ หรือคืนดูหนัง แต่ฉันหาข้ออ้างแล้วบ่นกับวาเนซ่าว่าไอเดียของเขาน่าเบื่อแค่ไหน เมื่อเขาพูดถึงการมีลูกฉันปิดกั้นโดยสิ้นเชิง เราเลี้ยงลูกไม่ได้หรอก ฉันตะคอกแม้ว่าแผนการเงินที่รอบคอบของเขาจะทำให้เราอยู่ในสถานะที่ดี เราเก็บเงินไว้แล้ว เขาพูดด้วยความสับสน นั่นคือสิ่งที่เราทำงานเพื่อมัน อาจจะเป็นการเงินของนายฉันพึมพำ คิดถึงบัญชีลับของฉันที่เก็บไว้สำหรับทริปเดี่ยวไปยุโรปไม่ใช่ผ้าอ้อม และเนอร์เซอรี่งานกลายเป็นที่หลบภัยของฉันคืนหนึ่งขณะทำงานโอทีฉันพบว่าตัวเองอยู่คนเดียวกับแคร็กจากแผนกบัญชีสูงโสดกับรอยยิ้มมั่นใจที่ทำให้ฉันตื่นเต้นในทางที่ดีสามีเธอไม่ว่าอะไรเหรอที่เธอทำงานดึกขนาดนี้เขาถามพิงโต๊ะของฉันโจเซฟไม่ได้ควบคุมตารางเวลาของฉันฉันตอบอย่างดุเดือดชอบที่แคร็กยกคิ้วประทับใจเมื่อฉันกลับบ้านโจเซฟรออยู่มีจานอาหารค่ำคลุมไว้ในไมโครเวฟให้ฉันแทนที่จะคิดว่านี่มันน่ารักฉันรู้สึกหงุดหงิด เหมือนความกรุณาของเขาเป็นกับดักอีกอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกผูกพันกับเขาณเวลาที่โจเซฟเสนอจัดบาร์บีคิวในสวนหลังบ้านสำหรับวันหยุด Memorial Day ฉันกำลังอยู่ในโลกที่ต่างจากเขาอย่างสิ้นเชิงการแต่งงานของเราไม่ได้แค่ต่างหน้าเรากำลังอ่านหนังสือคนละเล่มฉันใช้เวลาทั้งสัปดาห์ก่อนปาร์ตี้บ่นกับวาเนสซ่าว่าโจเซฟบังคับให้ฉันเป็นเจ้าภาพเพื่อนร่วมงานของเขา ความจริงคือเขาถามก่อนว่าฉันโอเคไหม และฉันตอบตกลงขณะเลื่อนอินสตาแกรมฉันเอาคำแนะนำของวาเนสซ่ามาใช้ซื้อไวน์คาเบอร์เนตราคาแพงหลายขวดด้วยบัตรบัญชีร่วม เมื่อโจเซฟยกคิ้วกับใบเสร็จฉันร้องไห้ฟูมฟายว่า เขาอยากให้มีคนมาแต่ไม่อยากจ่ายสำหรับการเลี้ยงดูที่เหมาะสมปาร์ตี้เริ่มตอน3 โมงเพื่อนบ้าน และเพื่อนร่วมงานของโจเซฟทยอยเข้ามาในสวนหลังบ้านฉันยิ้มแบบภรรยาที่สมบูรณ์แบบขณะนับถอยหลังในใจรอให้ทุกคนกลับโจเซฟอยู่ในโหมดของเขาย่างเบอร์เกอร์ และเล่าเรื่องตลกมองมาที่ฉันด้วยความหวังเหมือนการรวมตัวนี้จะทำให้เราสนิทกันมากขึ้นวาเนซ่ามา ถึงช้าแบบมีสไตล์ในชุดเดรสฤดูร้อนที่ดึงดูดสายตาสองแก้วไวน์เข้าไปฉันรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แม้เสียงหัวเราะจะดังเกินไป และเรื่องเล่าจะมีชีวิตชีวาเกินไป บ่ายวันนั้นโจเซฟเดินมาที่กลุ่มเราเฮฉันมีประชุมเช้าพรุ่งนี้บางทีเราควรปิดงานตอน2 ทุ่มเขาเสนอเบาๆพระเจ้าเราเพิ่งเริ่มต้นฉันตอบดังพอให้ทุกคนได้ยินเสมอควบคุมขนาดนี้ตอน1 ทุ่มฉันดื่มแก้วที่4และไม่รู้สึกเจ็บปวดโจเซฟถอยไปอยู่ในโหมดเจ้าภาพเก็บจานกระดาษ และเติมเครื่องดื่มวาเนสซ่ากับฉันย้ายไปที่นั่งระเบียงกับแครกจากบัญชีและเพื่อนของเขาไม่บทสนทนาหันไปเรื่องความสัมพันธ์อดีตของฉันไม่เข้าใจคอนเซปต์พื้นที่ ส่วนตัวไม่พูดเสมอต้องรู้ว่าฉันอยู่ไหนอยู่กับใครโจเซฟก็แบบนั้นฉันแทรกแม้มันไม่จริงเลยอึดอัดมากบางทีแครกหัวเราะเธอดูเป็นคนอิสระที่คงไม่ทนกับแบบนั้นนานสิ่งที่เขาพูดทำให้ฉันนั่งตรงขึ้นสะบัดผมเธอไม่รู้หรอกแล้วอะไรที่ทำให้เธออยู่ต่อละเขาถามพิงตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยวายความสนใจสัปดาห์ที่สร้างเรื่องเล่าเท็จเกี่ยวกับการแต่งงานมันถึงจุดสูงสุดในตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าโจเซฟออกมาที่ระเบียงเพื่อเก็บแก้วเปล่าฉันไม่รู้ว่า เขายืนอยู่หลังประตูบานเลื่อนพูดจริงๆนะฉันลดเสียงอย่างลึกลับฉันจะนอกใจแน่ถ้ารู้ว่า จะไม่ถูกจับได้โจเซฟควบคุมมากช่วงนี้เขาไม่สมควรได้รับความภักดีวาเนสซ่าหัวเราะอย่างประหม่าขณะที่คิ้วแครกยกขึ้นไม่มองไปทางอื่นอย่างอึดอัด แต่ฉันกำลังพูดต่อคำพูดหลุดออกมา โดยไม่กรองเขาคิดว่าเพราะเขาจ่ายบิลส่วนใหญ่ เขาได้สั่งทุกอย่างขณะที่ฉันแค่รอเวลาสร้างกองทุนหลบหนีฉันโบกแก้วัย7 ปีกับนายเชื่อถือได้ฉันใส่เวลาไปเยอะแล้วนั่นคือตอนที่ฉันเห็นสายตาทุกคนหันไปด้านหลังฉันฉันหันไปคิดว่า จะเห็นเพื่อนบ้านอีกคนบางทีซาร่ากับสายตาตัดสิน แต่แทนที่จะเป็นโจเซฟยืนนิ่งที่ประตูจานกระดาษกองในมือ และสีหน้าที่ฉันไม่เคยเห็นไม่ใช่โกรธไม่ใช่เจ็บแค่ชัดเจน สายตาเราพบกันชั่วขณะที่เจ็บปวดจากนั้น โดยไม่พูดอะไรเขาวางจานหันหลังและเดินกลับเข้าบ้านฉันควรตามเขาไปทันทีฉันควรอธิบายว่ามันเป็นคำพูดตอนเมาว่าฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นแต่ส่วนดื้อรั้นแย่ๆของฉันคิดว่าให้เขาหงุดหงิดสักพักให้เขาเห็นว่าอะไรเกิดขึ้นเมื่อเขาพยายามจบความสนุกของฉันก่อนเมื่อฉันเข้าไปข้างในโจเซฟหายไปห้องครัวสะอาดเอี่ยมเขาทำความสะอาดทุกอย่างแล้วประตูห้องนอนปิดฉันหลับบนโซฟายังสวมเสื้อผ้าเมื่อวานมั่นใจว่าเราจะคุยกันตอนเช้าและนี่จะกลายเป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องเกี่ยวกับโจเซฟที่อ่อนไหวเกินไปฉันไม่รู้เลยว่า ฉันเพิ่งจุดระเบิดชีวิตทั้งหมดด้วยคำสารภาพเมาๆเช้าวันถัดมาฉันตื่นมาด้วยอาการปวดหัวตุบๆยังสวมเสื้อผ้าเมื่อวานบ้านเงียบอย่างน่าขนลุกไม่มีกาแฟชงไม่มีเสียงอาบน้ำฉันเช็คโทรศัพท์ 10:37 น.รถโจเซฟไม่อยู่ในทางเข้าฉันลองโทรหา แต่ตรงไปไว้เมลตอนเย็นยังไม่มีข่าวจากเขาฉันสลับระหว่างกังวล และโมโหฉันส่งข้อความถึงวาเนสซ่าเจหายไปหลังปาร์ตี้ดราม่าเหมือนเดิม เธอส่งอีโมจิต้าโตกลับบางทีเขาอารมณ์เสียจริงๆกับสิ่งที่เธอพูดโปรดฉันตอบมันไม่ใช่ฉันนอกใจจริงๆนะมันแค่พูดเล่นเช้าวันจันทร์ฉันเตรียมตัวไปทำงานตามปกติครึ่งหนึ่งคาดว่าจะพบโจเซฟนอนในห้องรับแขก บ้านยังว่างเปล่าตอนเที่ยงยังไม่มีติดต่อความกังวลจริงๆเริ่มงอกงามตอนเย็นฉันกลับบ้านเห็นรถโจเซฟจอดในทางเข้าความโล่งงอกถาโถมตามด้วยความหงุดหงิดฉันกังวลทั้งวัน และเขาไม่แม้แต่ส่งข้อความห้องนั่งเล่นดูต่างไปรูปกรอบใหญ่จากฮันนีมูนที่แขวนเหนือเตาผิงหายไปเหลือแค่ตะปูบนผนังหนังสือที่เขาวางบนโต๊ะกาแฟก็หายไปแล็ปท็อปไม่อยู่ในที่เดิมโจเซฟฉันเรียกวางกระเป๋าบนเคาน์เตอร์เธอไปไหนมาฉันกังวลเขาออกมาจากทางเดินถือกระเป๋าใบใหญ่สีหน้าสงบนิ่งที่ฉันไม่คุ้นไม่มีโกรธไม่มีน้ำตาไม่มีอารมณ์ที่ฉันคาดแค่ไม่มีอะไรฉันต้องการเวลาคิด และจัดการบางอย่างเขาพูดเสียงมั่นคงที่ทำให้ฉันหนาวสั่นอะไรทำไมเธอแพ็คกระเป๋าเธอไม่คิดว่าเธอเกินไปหน่อยเหรอ มันแค่พูดโง่ๆตอนเมาเขามองฉันตอนนั้นมองจริงๆเหมือนเห็นคนที่ไม่รู้จักมันไม่ใช่แค่พูดตอนเมาแคลร์มันคือความจริงจริงๆแล้วมันคือการยืนยันสิ่งที่ฉันสงสัยมานานโจเซฟยื่นโฟลเดอร์ให้ฉัน โดยไม่พูดอะไรข้างในคือเอกสารหย่าที่กรอกเรียบร้อยชื่อฉันชื่อเขาคำอธิบายทางกฎหมายเกี่ยวกับสินทรัพย์ที่จะแบ่งห้องหมุนเอียงนี่บ้าไปแล้วฉันพูดเสียงแหลมเธอยื่นหย่าเพราะคอมเมนต์โง่ๆที่ปาร์ตี้ไม่แคร์ฉันยื่นหย่า เพราะเธอทำให้ชัดเจนว่าเธอไม่เคารพฉันไม่เห็นคุณค่าการแต่งงานของเรา และกำลังวางแผนนอกใจถ้าโอกาสมา เสียงเขายังสงบซึ่งน่ากลัวกว่าถ้าเขาตะโกนเธอเรียกฉันว่าควบคุมเธอเล่าให้เพื่อนฟังว่าเธอกำลังรอเวลา และสร้างกองทุนหลบหนีเธอบอกว่าฉันไม่สมควรได้รับความภักดีฉันเมาฉันแค่โอ้อวดให้วาเนซ่า และผู้ชายจากบัญชีฟังนั่นควรทำให้ดีขึ้นเหรอเขาส่ายหัวเบาๆแม้เธอจะพูดเกินจริงความรู้สึกพื้นฐานก็จริงนั่นคือมุมมองจริงๆของเธอต่อฉันเหมือนคนที่เธอยอมรับเพราะไม่มีทางเลือกคนที่เธอติดกับเธอพักที่ไหนฉันถามแทนสมองฉันพยายามประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ชายฉันฉันปรึกษาทนายแล้วเขาหยิบกระเป๋าอีกครั้งฉันแยกการเงินเราแล้วบัญชีร่วมมีพอจ่ายจำนอง และสาธารณูปโภค3 เดือนหน้า ซึ่งควรให้เวลาเราในการตัดสินใจเรื่องบ้านแยกการเงินเธอ ทำให้ได้ความตื่นตระหนกเพิ่มขึ้นแหลม และดื้อรั้นนั่นเงินของเราจริงๆแล้วฉันทำได้โดยเฉพาะเพราะฉันบันทึกการถอนเงินไปบัญชีลับของเธอตลอด6 เดือนที่ผ่านมาเลือดฉันเย็นเยือกเธอพูดอะไรบัญชีที่ First Federal ที่เธอโอนเงินจากบัญชีร่วมสายตาเขาเรียบเฉยอ่านไม่ออกเธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันไม่สังเกตฉันคือคนควบคุมที่เฝ้าดูการเงินจำได้ไหม นั่นเงินฉันฉันพูดอย่างอ่อนแอจากเงินเดือนฉันเราจะให้ศาลตัดสินเขาเดินไปที่ประตูฉันจะพักที่บ้านไรอันตอนนี้เธอเดินออกไม่ได้ฉันตะโกนตอนนี้ความจริงของสถานการณ์กระทบเต็มๆเราต้องคุยเรื่องนี้นั่นคือเรื่องแคลร์เราผ่านจุดคุยแล้วเธอพูดทุกอย่างที่ฉันต้องได้ยินมานานหลายเดือนฉันแค่ไม่ได้ฟังจากนั้นเขาก็ไปประตูปิดสนิทด้วยความสิ้นสุดที่น่ากลัว 2-3 สัปดาห์ถัดมาเป็นช่วงมึนงงของความตื่นตระหนกการปฏิเสธ และความพยายามสิ้นหวังในการควบคุมฉันโทรหาโจเซฟไม่หยุดตอนแรกทิ้งไว้เมลที่เปลี่ยนจากโกรธเป็นร้องไห้เป็นหลอกล่อเขาตอบแค่ข้อความสั้น และธุรกิจข้อความเกี่ยวกับโลจิสติกและการเงินแม้แต่น้องสาวบรูคที่ฉันคาดว่าจะเข้าข้างฉันดูห่างเหินเมื่อฉันโทรเล่าเรื่องแยกทางเธอพูดอะไรแน่ที่ปาร์ตี้นั้นเธอถามอย่างระมัดระวังเมื่อฉันเล่าซ้ำมีความเงียบยาวแคลร์เธอพูดในที่สุดเธอจะรู้สึกยังไงถ้าโจเซฟพูดแบบนั้นเกี่ยวกับเธอ มันต่างกันฉันยืนยันเขาควบคุมมากช่วงนี้ โดยควบคุมเธอหมายถึงถามเกี่ยวกับการใช้เงินจากบัญชีร่วมบัญชีที่เธอทั้งคู่ใช้เพื่อออมอนาคตเหรอความหลงผิดของฉันแตกสลายเมื่อฉันได้รับอีเมลจากทนายของเขาขอประชุมเพื่อหารือการแบ่งสินทรัพย์มันรวมรายละเอียดการเงินของเรารวมเอกสารทุกการถอนเงินที่ฉันทำไปบัญชีลับวันเวลา และจำนวนเงินยังมีทรานสคริปต์ข้อความระหว่างฉันกับวาเนสซ่าที่ฉันบ่นเกี่ยวกับโจเซฟเรียกเขาว่าควบคุมน่าเบื่อ และบอกว่าฉันยอมรับเขาการประชุมกับทนายหน้าทรมานโจเซฟนั่งตรงข้ามสงบและพร้อมขณะที่ฉันรู้สึกถูกต้อนมากขึ้นเมื่อทนายเขาวางเงื่อนไขมันไม่ได้ไม่ยุติธรรมบ้านจะขายและแบ่งเงินบัญชีเกษียณแบ่งทรัพย์สินส่วนตัวแยกแต่สิ่งที่เจ็บคือความมีประสิทธิภาพเย็นชาที่โจเซฟใช้ในการรื้อชีวิตเราด้วยกันเราขอให้มิสมิเชลให้รายละเอียดเงินที่โอนไปบัญชีส่วนตัว เพราะเงินเหล่านั้นถอนจากสินทรัพย์ร่วมทนายเขาพูดเงินนั้นจากเงินเดือนฉันฉันโต้อย่างอ่อนแอการมีส่วนร่วมของมิสมิเชลต่อค่าใช้จ่ายร่วมน้อยมากทนายพูดต่อสไลด์สเปรดซีทมิสเตอร์บาเรตครอบคลุมประมาณ 78% ของค่าใช้จ่ายครัวเรือนทำให้มิสมิเชลออมเงินส่วนตัวขณะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากเขาตัวเลขอยู่ตรงนั้นขาวดำโจเซฟแบกภาระทางการเงินเรามากกว่าที่ฉันยอมรับแม้แต่กับตัวเองขณะที่ฉันสร้างกองทุนหลบหนีและบ่นเรื่องการควบคุมของเขาเขาจ่ายบิลส่วนใหญ่ของเราความอับอายจริงๆเริ่มเมื่อคำเล่าลือแพร่ในหมู่เพื่อนคนที่ฉันบ่นเรื่องการควบคุมของโจเซฟตอนนี้มองฉันด้วยการตัดสินที่ไม่ปกปิดแม้แครกจากบัญชีก็ห่างเหินเห็นได้ชัดว่าไม่สนใจผู้หญิงที่เพิ่งว่างที่เขาเคยจีบ1 ปีต่อมาและนี่ฉันนั่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์ห้องนอนเดียวเล็กๆล้อมรอบด้วยใบแจ้งหนี้ค้างชำระการหย่ารับรองเมื่อ6 เดือนที่แล้วเราขายทาวน์เฮาส์แบ่งเงิน และแยกทางฉันคิดว่าส่วนแบ่งบ้านของฉันจะอยู่ได้นานกว่านี้ แต่ระหว่างค่าเช่าแรกและเดือนสุดท้ายเฟอร์นิเจอร์ใหม่ และนิสัยช้อปปิ้งแก้เครียดมันหายไปอย่างน่าตกใจกองทุนหลบหนีที่ฉันภูมิใจหายภายใน3 เดือนปรากฏว่าการเลี้ยงตัวเองด้วยเงินเดือนผู้เชี่ยวชาญเรียกเก็บเงินค่ารักษาพยาบาลยากกว่าการแบ่งค่าใช้จ่ายกับผู้จัดการ HVAC มาก การกระทบครั้งสุดท้ายมาเดือนที่แล้ว เมื่อบรุกน้องสาวเชิญฉันไปบาร์บีคิวครอบครัวโจเซฟอยู่ที่นั่นกับเมลิซาครูอนุบาลที่มีรอยยิ้มอบอุ่น และเข้ากับหลานๆได้ดีเขาดูดีมีความสุขผ่อนคลายในแบบที่ฉันไม่เห็นมานานหลายปีคง เพราะเขาไม่ต้องเดินบนเปลือกไข่รอบภรรยาที่คอยบ่อนทำลายเขาพวกเขาซื้อบ้านด้วยกันบรุกบอกฉันทีหลังบ้านเก่าที่ซ่อมแซมบนถนนเมเปิลโจเซฟซ่อมเอง และเขาได้เลื่อนตำแหน่งอีกที่ทำงานต่อมาขณะช่วยในครัวฉันได้ยินแม่กับเมลิซาคุยกันเขานึกถึงมากเมลิซาพูดสัปดาห์ที่แล้ว ฉันพูดอยากลองร้านอิตาเลียนใหม่ และเขาจองสำหรับวันเกิดฉัน โดยไม่ต้องเตือนนั่นคือโจเซฟแม่ตอบอย่างอบอุ่นเสมอนึกถึงแบบนั้นฉันหลบไปก่อนพวกเขาเห็นก้อนในคอขึ้นมาเขานึกถึงจริงๆเขาจดสิ่งเล็กๆที่ฉันพูดว่าอยากได้หรือต้องการแล้วเซอร์ไพรส์ฉันเขาทำอาหารซ่อมสิ่งต่างๆรอบบ้านสนับสนุนการตัดสินใจอาชีพของฉันแม้หมายถึงเงินน้อยลงสำหรับเป้าหมายเราความดูถูกของฉันต่อทั้งหมดนั้นมาจากไหน บนรถกลับบ้านความทรงจำถาโถมไม่ใช่สัตว์ประหลาดควบคุมที่ฉันสร้างแต่เป็นผู้ชายอดทน และรักจริงๆที่เป็นสามีฉันเวลาที่เขาอดหลับอดนอนทั้งคืนตอนฉันอาหารเป็นพิษวิธีที่เขาไม่เคยบ่นเรื่องโอที เพื่อซื้อทาวน์เฮาส์ที่ฉันอยากได้วิธีที่เขามองฉันในวันแต่งงานเหมือนเขาไม่อยากเชื่อโชคของเขาในตอนนั้นฉันเผชิญความจริงที่ฉันหนีมาตลอดโจเซฟไม่ได้เป็นปัญหาในการแต่งงานเราฉันต่างหากฉันหมกมุ่นกับสิ่งที่ฉันคิดว่าสมควรได้รับในชีวิตที่ฉันจินตนาการว่า ควรมีจนฉันมองข้ามชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่ฉันมีจริงๆฉันสร้างเรื่องเล่าเท็จว่าฉันติดกับผู้ชายควบคุมที่ฉันยอมรับเมื่อความจริงคือฉันถูกรักอย่างลึกซึ้งจากคนที่ฉันไม่ชื่นชมขณะที่ฉันจอดรถในลานจอดอพาร์ตเมนต์คอมเพล็กซ์ต่างจากชุมชนทาวน์เฮาส์เรียบร้อยที่เราอยู่ฉันเห็นประกาศติดที่ประตูคงเป็นเตือนชำระล่าช้าอีกโทรศัพท์สั่นด้วยข้อความจากผู้ชายคนล่าสุดที่ฉันเดทยกเลิกแผนอีกสิ่งที่แย่ที่สุดไม่ใช่การดิ้นรนทางการเงินความเหงาหรือแม้แต่ดูโจเซฟพบความสุขกับคนอื่นมันคือการรู้ว่าฉันทำสิ่งนี้กับตัวเองฉันทำลายสิ่งมีค่าอะไรเพราะฉันเห็นแก่ตัวเกินกว่าจะรู้ว่าฉันมีอะไรถ้าฉันย้อนกลับไปที่ปาร์ตี้เอาคำพูดประมาทเหล่านั้นคืนบางทีสิ่งต่างๆจะต่างแต่ชีวิตไม่ใช่แบบนั้นไม่มีปุ่มย้อนสำหรับผลที่ตามมาของการกระทำเราไม่มีทำใหม่สำหรับคนที่เราทำร้ายสิ่งที่ฉันทำได้ตอนนี้คือเผชิญทุกบิลทุกค่ำคืนว่างเปล่าทุกเครื่องเตือนของสิ่งที่ฉันสูญเสียและหวังว่าสักวันฉันจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนี้พอที่จะสมควรได้รับคนดีครึ่งหนึ่งของผู้ชายที่ฉันโยนทิ้ง